สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่อุบลไลฟ์ในวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าก็มีผู้ชมบอกมาเยอะเลยนะครับว่า ปีนี้นะครับฝนเริ่มมาเนี่ยใจตุ้มๆต่อมๆอยู่ว่า น้ำจะท่วมอุบลอีกไหมนะครับวันนี้ผมเลยได้ ต่อสายไปที่ท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานีครับซึ่งจะมีข้อมูลพร้อมในการที่จะวิเคราะห์ให้เราได้ทราบว่า ปริมาณน้ำตอนนี้เป็นยังไงและอนาคตจะเป็นยังไงนะครับวันนี้5สิงหาคมนะครับปกติก็จะท่วมกันประมาณเดือนกันยาแต่วันนี้เรามาวิเคราะห์กันตั้งแต่ต้นปีเพื่อที่จะได้เตรียมพร้อมหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะท่วมหรือไม่ท่วมก็ตามท่านผอ.สัมพันธ์ เตือนศิริรัตน์อยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ ผมสัมพันธ์ เดือนศิริรัตน์นะครับ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานีครับ
ครับ
ครับ
ท่านผอ.ครับคนก็ใจตุ้มๆต่อมๆเพราะว่า
ครับ
ผวากับปีที่แล้ว <laughs> เนื่องจากว่าน้ำมาเยอะเหลือเกินปีนี้สถานการณ์เป็นยังไงครับท่านครับ
ครับ ครับ ครับเราต้องพูดถึงสถานการณ์น้ำฝนก่อนนะครับ คือปัจจุบันเนี้ย ตั้งแต่มกราจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับน้ำฝนอยู่ที่ 724 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่ง ฝนเฉลี่ยนะครับของจังหวัดอุบลเนี่ยประมาณ 1,500 นะฮะ
ครับ
ซึ่ง ก็ยังเหลืออีกประมาณ 800 นะครับ 800 กว่ามิลลิเมตร ซึ่ง อีก 2 เดือนนะครับ ในฤดูฝนเนี่ยใช้เวลาอีก 2 เดือน ก็ต้องติดตามสถานการณ์ไว้นะครับ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ย ใกล้เคียงกับปีที่แล้ว ซึ่งน้อยกว่านิดหน่อย ฝนเนี่ยน้อยกว่านิดหน่อยกว่าปีที่แล้วคือ 50 กว่ามิลเองนะครับ
หมายถึงในช่วงเวลาเดียวกันหมายถึงในช่วงเวลาเดียวกัน
แต่ ใช่ ใช่ฮะใช่ฮะก็คือ ปีที่แล้วณเวลานี้ก็คือประมาณ 600 กว่ามิล
ครับ
นะครับ ปัจจุบันนี้ 724 มิลนะครับครับ ซึ่งเดือนที่แล้วเนี่ยในเดือนกรกฎาเนี่ย ฝนมา 200 มิล นะครับซึ่งทำให้ ตอนนี้ก็ยังถ้าฝนจะมา ตามค่าเฉลี่ยเนี่ยก็เหลืออีก 850 มิล
ครับ
นะครับ ในเวลา 2 เดือน ถ้าเขาทยอยมาก็ไม่น่าจะเกิดปัญหาอะไร แต่ถ้ามาแบบปีที่แล้วก็คือ2พายุ 2 ลูกมาในช่วง 10 วันนะครับ เราปีที่แล้วเนี่ยเราต้องเรียนให้ทราบว่าเราเจอ โพดุลกับคาจิกิ
โพดุล คาริกิครับ
โพดุลเนี่ยไปตกแถว ขอนแก่น
ฮะ
นะครับซึ่งน้ำก้อนนั้นน่ะ เดินทางพอมาถึงอุบล ก็คาจิกิก็มาตกที่อุบล
ฮะ
เราจึงโดนน้ำสองชุด
อืมอืม
นะฮะจึงปริมาณจึงมากขึ้น
ครับ
นะครับตอนนี้เราก็ได้แต่ต้องเฝ้าระวังและติดตามครับ
อืม
ครับ
ครับตอนนี้
ส่วนใน
ครับ
สถานการณ์น้ำในอ่างขนาดใหญ่เราเนี่ยนะครับก็คือเขื่อนสิรินธรเนี่ยมีอยู่ 56% สามารถเก็บน้ำได้อีก40กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
นะครับ ครับส่วนในอ่างขนาดกลาง ที่ชลประทานดูแลอยู่13แห่งนะครับ
ครับ
มีอยู่ 49% ในภาพรวม
ครับ
แสดงว่าเรายังเก็บน้ำได้เกือบ 51% นะครับ
อืม
ครับในเขตพื้นที่ชลประทานนะครับ
อืม
ส่วนน้ำท่านั้น <coughs> น้ำท่าเนี่ยตอนนี้ ในช่วงที่ พายุ เซินลากูนะครับ
อืมครับ
เซินลากูเนี่ยเขาไปตกแถว ลำปาวน้ำยังนะครับ
อืม อืม
ทำให้ปริมาณน้ำ ในน้ำลำน้ำชีเนี่ย
ครับ
เพิ่มขึ้นแต่ไม่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้นะครับ
อืม
แล้วก็จะมันก็จะ มารวมที่มาลงที่มูลเรา
อืม
โดยแต่เรายังมีเขื่อนธาตุน้อยที่ ปะทะไว้อยู่เขาก็จะ
อืม
control ได้นะครับ control อยู่ตอนนี้มีอยู่70กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืมครับ
ครับ
ครับ ครับ เมื่อ 2วันก่อนนะมี
ส่ วนครับผม เชิญครับ
ทางเทศบาลนครก็ได้โพสต์ว่าเขื่อนร้อยเอ็ดเขาปล่อยน้ำมานะคนก็มี แชทเข้ามาสอบถามใหญ่เลยว่า
ครับ
อ้าวปล่อยน้ำมาแล้วมันจะเป็นยังไงไหมล่ะเนี่ยนะครับเป็นยังไงฮะกรณีเขื่อนร้อยเอ็ดก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้เห็นว่าจะมีเขื่อนยโสธรอะไรต่างๆที่ปล่อยน้ำมาอีกตรงนี้จะมีผลกระทบไหมครับท่านครับ
ครับ ครับผม เขื่อนร้อยเอ็ดเนี่ยเขาตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องประปานะครับเขาจึงเก็บได้เขาเก็บเกือบ 100% นั้นเวลาน้ำมาเนี่ยเขาก็จะระบายออกมาให้ทั้งหมดให้มาเท่าไหร่เขาก็จะระบายตามนั้นนะครับโดยแต่ยังอย่างไรก็ตามเขาก็ยังควบคุมไม่ใช่มาระบายทั้งหมดเขาก็ค่อยๆผ่อนลงมาซึ่งมันก็จะมาเติมที่ยโส
อืม อืม
เขื่อนยโสเนี่ยมีอยู่ 59% ยังรับได้อยู่นะครับยังรับได้อยู่อีกเกือบ
อืม
40%
ครับ
นะครับส่วนจากนั้นก็จะมาที่ธาตุน้อยตอนนี้อยู่ที่ 72% ก็ยังรับได้อีก30กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
นั้นมาถึงมูลเรานี่ ยังไม่กระทบเท่าไหร่เนื่องจากเขื่อนปากมูลเนี่ยก็ระบายเปิดระบายออกนะครับวันละ17 ล้าน
ฮะ
ครับครับ
ฮะเพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยก็ยังปริมาณน้ำทั้งสิรินธรก็ยังเหลืออีก50กว่าทั้งเขื่อนต่างๆอีก50กว่าก็ยังแสดงว่ายังพอไม่น่าจะมีผลกระทบอะไร
ใช่ครับ รับได้ ยังน้ำยังไม่เต็มตุ่มนะครับยังรับได้เรายังมีตุ่มเก็บได้เต็มโอ่งเก็บน้ำได้อยู่ครับครับ
อืม ครับ ครับ
ในลำน้ำเองก็อยู่สัก
ติด
40-50% นะครับ
ครับติดตามกับอุตุไหมครับว่ามันจะมีพายุมามากน้อยแค่ไหนใน อุบลเราในปีนี้
ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับครับ
อืม
เราก็ไม่เราอย่า คือเราก็ไม่ใช่ระบายทั้งหมดเราก็ต้องเก็บไว้เผื่อถ้าไม่มาขึ้นมาเราจะแล้ง
ครับใช่ใช่
นะครับ แต่โชคดีของทางอุบลเนี่ยปีที่แล้วเรา มีพายุเราจึงเป็นจังหวัดที่ได้มีน้ำเก็บไว้ใช้มากกว่าจังหวัดอื่นๆนะครับ
อืมครับ
ครับผม
ครับครับอีกประเด็นหนึ่งที่คนจะ หวาดกลัวกันคือเหมือนปีที่แล้วว่าเอ๊ะมีการประสานกันอย่างบูรณาการไหมขอนแก่นเวลามาถึงอุบลอะไรต่างๆนี่ชาวบ้านก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยว่าน้ำมันจะมาถึงไหนแล้วบูรณาการกันยังไงบ้างครับตอนนี้ครับท่านผอ.ครับ
ครับ สำหรับการบูรณาการกันระหว่างสายชีสายมูลเนี่ยครับเราได้ทางชลประทานนะครับโดยท่านอธิบดีได้สั่งการให้ มีการประชุมแล้วก็ บริหารจัดการน้ำในต้นน้ำ โดย ทั้งสายชีและสายมูลคือสายชีก็อยู่ที่สำนักงานชลประทานที่6ขอนแก่นร่วมกับสำนักงานชลประทานที่7นะครับ
อืมอืม
ส่วนสายมูลเนี่ยสำนักงานชลประทานที่8ก็คือโคราชนะครับก็ร่วมกับอุบล
อืมอืม
นะครับ ซึ่งบูรณาการกันแล้วก็ประชุมหารือในการจัดจราจรน้ำนะครับ
ครับ
โดยเน้นย้ำนะครับอธิบดีกรมชลประทานดร.ทองเปลวกองจันทร์นะครับ
อืมดรทองเปลวฮะ
ย้ำให้ บริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำฝนนะครับ
ฮะ
โดยใช้วิธีต้นเก็บ กลางหน่วงและปลายระบาย เราเป็นปลายอุบลเนี่ยเราต้องระบายออกนะครับส่วนกลางเนี่ยก็คือแถว
อ๋อ ฮะ ครับ
ครับส่วนต้นน้ำนั้นก็พยายามเก็บให้มากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นหรือทาง ยโสอะไรก็ตามนะครับ
ครับของเราปลายก็ระบายให้เร็วที่สุด
ใช่ครับใช่ครับเราก็จะทำการประสานกับเขื่อนปากมูล
ครับ
นะครับได้มีการประสานโดยท่านผู้ว่าเป็นผู้บัญชาการ สั่งการนะครับมีการประชุมกันแล้วก็วางแผนกันอยู่นะครับ
ครับ ครับขอโทษครับการประชุมวันนี้เป็นการประชุมแบบทางไกลมา conference กัน อยู่ตลอดทีแค่ไหนทีแค่ไหนครับในระยะนี้ระยะแรกนี้
โดย ถ้ากรมชลประทานนะครับมีการประชุมกันทุกสัปดาห์
โอ้ทุกสัปดาห์เลย
นะครับทั้งประเทศฮะคือ
อืมครับ
มีศูนย์สวอกอยู่ที่กรมแล้วก็ทุกสัปดาห์เนี่ย
ครับ
โดยถ้าไม่ติดอะไรก็เป็นวันจันทร์ทุกวันจันทร์ช่วง
ทุกวันจันทร์ อืม
10 โมงนะครับ 10 โมงนี่จะมีสถานการณ์น้ำทั้งประเทศเลยครับ
ครับ ครับ
แล้วก็แต่ละพื้นที่ก็จะรายงาน
ครับ
ให้ท่านทั้งท่านทิบดีและ รองทิบดีทราบนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วระดับภาคระดับจังหวัดตอนนี้เริ่มขยับจะเริ่มประชุมกันหรือยังครับหรือรอก่อนว่าระดับน้ำระดับหนึ่งแล้วเราค่อยประชุมกันทุกวันเหมือนเมื่อก่อน
ตอนนี้ท่านผู้ว่าได้สร้างศูนย์แล้วนะครับศูนย์เฉพาะกิจเตรียมการอุทกภัยแล้วก็มีการเตรียมพร้อม ในเรื่องเครื่องจักรเครื่องมือไม่ พอ หน่วยงานเกี่ยวข้องต่างๆท่านได้ซักซ้อม
อืม ครับ
เมื่อ นี้การซ้อม นะครับท่านศูนย์
ครับท่านสัญญาณไม่ค่อยชัดเจนครับสัญญาณหายไป
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ครับครับชัดกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วครับตอนนี้มีการตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะประชุมกันบ่อยๆแล้วใช่ไหมครับจากนี้
ครับ ครับ ในระดับจังหวัด ใช่ครับใช่ครับมีการโดยทางปภ.ทางท่านผู้ว่าเนี่ยได้
ครับ
แล้วก็ทางหน่วยงานต่างๆได้บูรณาการกันว่าใครรับผิดชอบอะไรแล้วจะ มีข้อมูลอะไรแล้วก็มาคุยกัน มาวางแผนกันครับ
ครับครับคุณวิสรุตจากทางบ้านนะครับข้อมูลดีมากครับถ้ามีอินโฟกราฟิกจะดีมากๆเลยเดี๋ยวครั้งต่อๆไปอาจจะได้คุยกับรบกวนท่านบ่อยๆนะครับแล้วอาจจะมี
ครับ <laughs> ได้ครับยินดีครับ
อินโฟกราฟิกต่างๆขึ้นมาคุณอาคมบอกว่าอยากให้ปรับปรุงระเบียบราชการในการเยียวยาประชาชนให้ทันท่วงทีด้วยอันนี้น่าจะเป็นปภ.นะท่านฮะ
ครับ <laughs> ครับผม
<laughs> เรื่องการเยียวยานะฮะ
ครับก็อ๋อการเยียวยาน่าจะเป็นปภ.ครับผมครับใช่ครับ
ครับ คุณอาคมบอกว่าคราวที่แล้วชักช้ามากครับก็คงจะหลายหน่วยงานก็เป็นบทเรียนเพราะว่ามาหนักมาแรงกว่าทุกครั้งนะฮะท่านผอ.ฮะ
ใช่ครับ ครับใช่ครับแต่ก็เราโชคดีที่เรา ระบายได้เร็วนะครับ
ครับ
ถ้าแช่น้ำนานอย่างภาคกลางเนี่ย2 ถึง 3 เดือนเนี่ยความเดือดร้อนจะมากกว่านี้ ความเสียหายจะมากกว่านี้นะครับ
ครับ ครับ
ครับนี่เราใช้เวลากัน20 กว่าวันเอง
อ๋อฮะ
ครับจนสู่ภาวะปกติครับ
ท่าน ครับท่านครับชาวบ้านทั่วไปตอนนี้จะติดตาม สภาพของน้ำเนี่ยว่าน้ำมายังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปติดตามกันที่ไหนได้ยังไงครับนอกจากสื่อมวลชนซึ่งก็รวมทั้งสื่อมวลชนรวมทั้งผมด้วยแหละผมก็ติดตามอยู่ทั้งส่วนของ M7 ทั้งส่วนของที่มาจากยโสธรลำชีลำมูลต่างๆเนี่ยถ้าเป็นชาวบ้านจะแนะนำยังไงฮะท่านฮะชาวประชาชนทั่วไป
ครับ สำหรับในอุบลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อุบลนี่เราจะมีเว็บไซต์ในทั้งสำนักงานสำนักชลประทานและ
อืม
โครงการชลประทานอุบลนะครับ
อืมครับ
ก็ลองติดตามดู
ครับ
แล้วก็ส่วน ในการเราได้เตรียมความพร้อมและก็คือกำหนดพื้นที่กำหนดคนและจัดสรรทรัพยากรนะครับ
ครับ
ในการกำหนดพื้นที่เนี่ยตอนนี้พื้นที่ที่เสี่ยงเนี่ยทั้งหมด16จุด ในจังหวัดอุบลเนี่ย
ครับ
เราได้นำธงไปปักแล้วก็ความหมายของธงผู้รับผิดชอบกำหนดคนก็มีใครรับผิดชอบโทรได้ตรงนั้นเลยครับแม้กระทั่งเบอร์โทรผมตรงนั้นก็โทรมาได้เลยครับ
โอ
มีธงปักว่าตรงที่จุดเสี่ยงต่างๆแม้กระทั่งตรง
้
M7 ก็ท่านถ้าท่านไปท่านก็จะเห็นดูนะครับเนี่ยทางชาวบ้าน
ครับ
ได้โทรมาสอบถามตรงได้เลยครับ
โอ้ครับมีธงตามจุดต่างๆแล้วก็สามารถโทรได้เลยน้ำจะมามากอีกไหมจะมาเท่าไหร่
ใช่
ถึงตรงไหนยังไงแล้วนะฮะโอ้
ยินดีเลยครับ ยินดีเลยครับมีชื่อของผมมีผู้อำนวยการโครงการมีหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำแล้วก็มี
อืม
พื้นที่นะครับหัวหน้าพื้นที่นั่น
อืม
ทั้ง3คน
ครับ
โทรได้ตรงเลยครับ
หมายถึงว่าเขียนอยู่ในธงเขียนอยู่บนธงเลยเหรอครับหรือยังไงหรือ
ไม่ฮะเราจะเป็นไวนิล
มีป้าย
ข้างล่างป้ายมันมีป้ายอยู่ครับอธิบายว่าสีเขียวคืออะไร
อืม อืมอืม
สีแดงสีเขียวสี เหลือง3 สีนะครับความหมายของธงด้วย
อืม อืมเหมือนกับไฟจราจรเหมือนไฟจราจร
ใช่ใช่ครับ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 
ฮะ ถ้าสีเขียวก็ยังไม่ต้องห่วงมากถ้าสีเหลืองก็เตรียมตัวกันหน่อยสีแดงนี่แย่แล้ว
ครับ ใช่ครับ ครับผม
<chuckles>
ครับผมใช่ครับใช่ครับประมาณนี้ครับครับ
เออครับตอนนี้ ครับตอนนี้เป็นห่วงหรือกังวลอะไรบ้างไหมครับท่านผอครับ
ตอนนี้ก็ต้อง ผมกลัวจะแล้งมากกว่า
กลัวแล้งมากกว่าเหรอฮะ <laughs> เออ
ครับ ถ้าให้มัน อีก800 ปี เราจะใช้ เท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะแต่ถ้ามา
ครับ
เพราะว่าตอนปีนี้น่าจะได้บทเรียนของ ปีที่แล้วนะฮะเรามีการถอดบทเรียนการมี การทำคู่มือหลังน้ำท่วมของปี 62อยู่ครับ
อืม
นะเราก็ได้เตรียมเครื่องสูบน้ำไว้50เครื่อง แล้วก็เครื่องผลักดันน้ำ100เครื่องเนี่ยมาแล้วมาอยู่ที่บนแล้วพร้อมที่จะดำเนินการใน
อืม อืม
เครื่องน้ำต่างๆอีกที่ในเราระดมมาเตรียมความพร้อมไว้ใกล้พื้นที่เราแล้วครับ
อืมครับเท่าที่คุยกับ อุตุนี่นะครับถ้าประชุมกับทางอุตุเนี่ยเขาคาดการณ์ยังไงฮะจะมีพายุเยอะไหมครับปีนี้
เขาก็ยังไม่ฟันธงนะ
ไม่ฟันธงนะครับเพราะว่าแต่ว่าดูก็ฟันธงยาวๆก็ไม่ค่อยแม่นเหมือนกันนะท่านนะ
ครับเขายังไม่แน่
<laughs> แต่ว่ามันจะ
ใช่ใช่ฮะครับ
สั้นๆประมาณสัปดาห์หนึ่งอะไรอย่างนี้นะถึงจะพอแม่นหน่อย
ครับเขาก็ ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เออ คือต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว
อย่างใกล้ชิดครับผมครับแล้วก็เฝ้าดู
อืมครับ
ระดับน้ำต่างๆนะครับหรือเดี๋ยวเราถ้ามันใกล้เคียงมากหรือว่า
ครับ
ธงเหลืองแล้วเราก็จะมีรถประชาสัมพันธ์กัน
อืม
ทางท่านผู้ว่าทางท่านทิบดีเนี่ยได้สั่งการไว้ว่าให้ประชาสัมพันธ์ให้ถึงประชาชนให้
โอ้
มากที่สุดนะครับ
ครับครับเรียกว่าบทเรียนจากปีที่แล้วเราก็มาเอามาปรับปรุงว่าถ้าน้ำสมมุติมาเยอะเราก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างรวมถึงประชาสัมพันธ์ให้ต้องรีบเคลื่อนที่เร็วให้หนีน้ำกันให้ทัน
ครับ รับมือ ใช่ครับ ใช่ครับโดยเฉพาะจุดเสี่ยงที่มันท่วมประจำหรือเกิดขึ้นในปีที่แล้วที่ล่อแหลมที่ตรงนั้นเราต้องเข้าไปชนเลยครับ
ครับ
ครับผม
ครับ น้ำที่เขยื้อนมาสมมติมาจากทางขอนแก่นหรือว่าทางมูลก็จะมาจากทางโคราชทางศรีสะเกษอะไรอย่างนี้นะครับชาวบ้านจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะมาถึงอุบลเมื่อไหร่ ติดตามได้ที่ไหนยังไง
ส่วนใหญ่เรามีเว็บแล้วก็มีสถานการณ์มีเป็นกราฟ บาร์ชาร์ตไว้ให้นะครับ
อืมครับในเว็บนี่เราจะมีบอกเลย
ผมไว้ให้แต่ มีบอกฮะ
จะมีบอกเลยว่าน้ำเนี่ยอยู่ข้างบน
ครับผม
มันมีเท่าไหร่เท่าไหร่ล้นตลิ่งหรือยังใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
แล้วมันจะมาถึงอุบลในภายในกี่วันเนี่ยในเว็บจะมีบอกหมด
ใช่ฮะแต่มันจะเป็น มันต้องดูคือสถานการณ์ตอนนี้มันยังไม่
ครับ
วิกฤต
ครับครับใช่ใช่
นะฮะถ้าเริ่มวิกฤตเนี่ยเราก็จะลงให้ละเอียดเลยแต่ตอนนี้มันจะเป็นเหมือนการรายงาน
อ่า เป็นปกติ
ที่ใช่ครับใช่ครับก็ต้อง
อืมอืม ครับ
ก็ดูเราจะมีกำหนดระดับน้ำแล้วก็ปริมาณน้ำเข้าน้ำออกของทุกประตู
ครับ
เลยครับ
ครับ
ใน ทั้งสายมูลและสายชีครับ
ครับคุณวิศรุตบอกว่าเสนอให้ตั้งเพจหลักไว้รอเลยครับเสนอข่าวสารตลอดจริงๆเรามีเพจของเราอยู่แล้วใช่ไหมครับท่านจะติดตามเพจไหนดีคีรับครับ
โอ้ดี ม จริงของประชาสัมพันธ์น่ะของประชาสัมพันธ์ผมไม่แน่ใจแล้วก็มีอะไรนะของอุบลนะครับ
ครับ
มีอยู่เนี่ยเขาก็จะเอาเพจเนี่ยเอาข้อมูลที่ผมรายงานทุกเช้าเนี่ยไปลง
โอ้
ให้
ครับครับ
ครับมีฮะกลุ่มไลน์อยู่
ครับ ครับเดี๋ยวเอาไว้สอบถามกันแล้วก็มาเผยแพร่ทางสื่อของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
ครับผม ได้ครับ
เราจะติดตามที่เป็นเอกภาพแล้วก็เป็นความจริงเนี่ยได้จากที่ไหนบ้างนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม ได้ครับ
พร้อมทั้งภาษาและการสื่อสารให้ชาวบ้านเข้าใจได้ง่ายก็คือ
ยินดีครับ ยินดีเลยครับ
อยากให้ทำให้สื่อสารให้ชาวบ้านเข้าใจง่ายหน่อยไม่ใช่ว่าเข้าไปดูแล้วก็ดูไม่รู้เรื่องนะท่านนะ
ใช่ ให้รู้ว่า กี่เมตรล้นตลิ่ง ฮะใช่ครับ
ครับครับโอเคครับท่านมีอะไรจะฝากกับประชาชนที่ฟังอยู่กำลังใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมว่าน้ำจะท่วมอีกไหมปีนี้ท่านอยากจะบอกอะไรบ้างครับ
ก็เน้นนะฮะเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ ถ้ามีเหตุอะไรก็แจ้งมาที่ทางจังหวัดหรือทางชลประทานโดยตรงเลยครับว่าอันนี้มันผิดปกติแล้วนะน้ำมันขึ้นเร็วมากเลยคืนหนึ่งขึ้นเมตรหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะได้เข้าไปดูว่า
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็แก้ไขอะไรลำดับแรกนะครับครับ
ครับ เบอร์โทรที่จะประสานนี่ท่านจะบอกเบอร์โทรไหนดีครับให้เขาโทรไปที่ไหนดี
เบอร์โทรที่ผมเลยก็ได้ฮะ081ครับ
081
ครับ856
856
6425ครับ
6425นะครับที่ท่านผู้อำนวยการโดยตรงเลยนะครับเอาละครับวันนี้ต้อง
ครับสัมพันธ์เลยครับ โดยตรงเลยครับครับ
ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานีครับคุณสัมพันธ์ เดือนศิริรัตน์นะครับที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราแล้วก็อาจจะรบกวนท่านเป็นระยะระยะคำตอบวันนี้ปีนี้น้ำจะท่วมไหมเนี่ยยังไม่สามารถจะตอบได้ชัดเจนมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยทั้งปริมาณฝนทั้งปริมาณทั้งอะไรต่างๆนี่นะครับท่านครับก็คงจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ
ครับผมครับครับ
ครับครับขอบพระคุณมากครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับนั่นคือท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานีนะครับเนื่องจากเรื่องนี้ในกลุ่มตั้งวงคุยอุบลราชธานีก็มีคนเสนอมาว่าให้ จัดเสวนานะครับออนไลน์ผมก็คงจะต้องพยายามประสานหลายๆฝ่ายนะครับตอนนี้เอาเป็นข้อมูลแต่ละที่แต่ละที่ก่อนวันนี้คุยกับทางชลประทานในมุมของชลประทาน ต่อไปก็อาจจะคุยกับ ทางอุตุนิยมวิทยาอาจจะคุยกับในระดับชาติอย่างกริสดานะครับว่าเขามีการคาดการณ์มีการวิเคราะห์อะไรยังไงบ้างให้ชาวอุบลได้รับรู้แล้วก็เตรียมตัวกันนะครับวันนี้เรียกว่าออเดิร์ฟนะครับเริ่มต้นมาฝนฟ้าก็ตกลงมาก็ยังบางที่ก็ยังแห้งแล้งอยู่บางที่ข้าวก็ยังตายอยู่นะฮะ ท่านผอ.ก็ดูน้ำเสียงแบบว่าแหมผมกลัวจะแล้งมากกว่านะ <laughs> ผมกลัวจะแล้งมากกว่าเอาละครับติดตามกันนะครับน้ำจะท่วมไม่ท่วมอุบลเราไม่สามารถบอกระยะไกลเป็นเดือนได้เพราะเวลาพายุก่อตัวเนี่ยโอ้โหอย่างเร็วสุดสัปดาห์นึงก็เก่งแล้วนะฮะท่านก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดติดตามทาง Ubon Connect ทาง VR Cable TV หรือสื่อต่างๆที่เขามีอยู่ในขณะนี้ที่ท่านติดตามเป็นประจำจะรู้ว่าอ๋อสื่อเนี้ยเป็นสื่อที่รายงานความจริงไม่มั่วนะครับไม่มาหลอกอย่างนี้นะครับ แล้วก็คอยติดตามกันแล้วกันนะครับในเพจ Ubon Connect นี้ในเพจของ VR Cable TV อย่างนี้เป็นต้นขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามขอบคุณผู้ชมที่ได้ส่งข้อความกันเข้ามานะครับ มีโอกาสผมก็จะได้ ไปคุยกับหลายๆฝ่ายที่เรียกว่า มีความรู้นะครับที่จะวิเคราะห์เราขอบคุณเพจวารินชำราบบ้านเฮาด้วยนะฮะที่ <laughs> ได้ถ่ายทอดออกมาพร้อมกันให้ชาววารินชำราบได้รับทราบสถานการณ์กันในตอนนี้นะครับเอาละครับเวลาหมดแล้วก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ